ครับครับ
ข้างหน้าเราทำแล้วมันไม่ไหลไปไหลข้างหลังอีกครับ
ครับ ตีตัวหลัง ตีตัวหลัง
มันไหลมาข้างหน้า
มาไฮดรอลิก
แห้ง
มันใส
มันแห้งเลยอ่ะ
มันใส
ต้องใช้เบอร์อะไร
มันก็เบอร์ของมันนั่นแหละ เพราะคูโบต้ามันจะไปเบอร์อื่นไม่ได้เลย เบอร์อื่นเราจะยกไม่ค่อยขึ้นเลยล่ะ
เหรอ
นอกจากเป็นกระติกแดงอย่างนั้นได้อยู่นั่นก็เบอร์ใส แต่ส่วนมากเลยเขาก็จะใช้แต่ยี่ห้อใหม่
ต้องรื้อกระติกอย่างนี้เนี่ยเพราะปล่อยแห้งก็คือว่าถ่ายทิ้งเลยอะ
ครับ
ใส่ใหม่
ครับ
เปรี้ยวเลย
มันไม่สนิท
ยาไหน
นั่นแหละตัวยางนั่นแหละ
ไม่ได้
ตีเดินหน้ามา เอาอะไรล็อกรูตรงนั้นไว้ก่อนแล้วตีเดินหน้ามา นั่นแหละตีมาตีมา
ไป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 
ตีมาตีมา ตีตรงเหล็กขอที่งอๆดิ ตี นั่นแหละ หมุนหมุนก็ เอาหมุนหมุนกลับมาใหม่ หมุนมาหมุนให้อยู่ตรง ระดับมันนั่นแหละหมุนมา นั่นแหละ เอาพอพ้นแล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อต
เก่งที่สุด
ใส่น็อตตัวหลัง
ที่มันเก่งที่สุด
มันได้มัน
เอาพี่
ตัวหลัง
ต้องตอกไปเนี่ย ตอกอีกนิดนึง
ต่อถอยหลัง
ใช่
ตรงมันเข้าบ่ายัง
ลอยลงเปล่า
ย้ายแล้วย้ายแล้ว
แล้วล่ะ
ใส่เพลา โฟวินหน้า
ลุยฮะลุยฮะ
เฮ้ยพี่ปลาจะหลุดแล้ว
ดูเพลาใส่ตัวเฟืองให้กลมก่อน เอาเพลา ใส่เฟืองให้ตรงข้างหลังเข้าก่อน เข้าแล้วเข้าแล้วหรือยัง เข้ายัง ดันเข้าไปให้จำ
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วยกปอกเฟืองเข้ามายกปอกเฟืองเอาปอกใส่เข้ามานี่ข้างหน้านี้ดันเฟืองดันปอกถอยหลังไป
หนึ่งสองสาม หมุนล้อหน่อย หมุนล้อหน่อย
ไม่มานำอีก
เป็นอะไรกันนักวะ ก็บอก ชอบชอบไอ้ใส่ชอบ
พลังสามัคคีก็ต้องนับหนึ่งสองสาม
พี่มาร์ทแม่ง
มึนไหมล่ะ
บอกห้ามนับห้ามนับ
การให้สัญญาณครับเฮ้ยเอาเหล็กแหนมมาดิ
โคตรชิว
เอาไอ้มาแย่รู
เอาเหล็กซีรถแหนมมา
มาร์คโฟอาร์ม
ไอ้แรงเนี่ย
โอเคเอาเหล็กแหนมมา
เรื่องมาไหมวะ
โอ้ยง่ายเกินไปวะนะชิวเกิน ยางรั่วเหรอวะไม่รั่วหรอ ค้อนไปไหนวะ
ไม่ชอบเท่าไหร่วะ
ไอ้ชามค้อนพี่ดิ
ขอนะ
เข้ายัง
ดูยังนะ
ไม่เห็น
นี่
ร้อยเขาใช้อยู่อ่ะ เดี๋ยวขอหน่อยครับ
มันมีอันเดียวไง
ซ่อมเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กลับบ้านได้ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วรถก็กลับบ้าน กำลังจะเอารถขึ้นเทรลเลอร์ ลูกค้าท่านนี้มาจากชุมแสงนะคะเนี่ย มาซ่อมกับช่างชาติ มาไกลมาจากชุมแสง ขึ้นเทรลเลอร์มา